ดอเอก ก็เด็กดอดอเอกก็ เด็ก ยอ อายาไม่เอกยา อยออายาไม่ไม่เอกยา สออี งอสิง นอ
ยา
อัมนำ
ครับ
สออี งอสิงเอกสิง ขอองอของ คอเอาเขาไม่โทเข้าปออากอปาก พอออกเพราะ จออาจะ
พอพอรออเพราะ
เพราะ จออาจะ ทออำทำฮอไอให้ไม่โทให้ ตออี ก็ติด
ตออีดอตออีดอ
คอ ติด คออาคลอดอไอได้ไม่โทได้ กออากลารอการ ขอเอก นอเข็น รอ โอ โรโร
รถ
รถ
ครับ ใช่ครับ
แม่ไปไหนอ่ะ ไหนแม่เอา นั่นไงแม่เอาน้องนี่
อืม
งง
อ่านต่อ อ่า การเข็นรถ
ตอ อง งอตองตองไม่โทตั้ง กรออากะวะอะนอวัง
ต้องอะไรครับต้อง
และวัง
ต้องระวัง
รถรื่นถลาย พี่ ดอ
พี่
ตอพี่ตอ ก็ ตอองอตองตองไม่โทตั้งดูแล น้อง ให้ดี
เก่งครับ ผม เด็ก รายงานตัวด้วยครับ
ผมเด็กชายดำน้ำตาลทับ
ชั้น
หนึ่งพันสองทับสามทับสาม
สองเองเหรอ สองเหรอ
สามทับสาม
ห้องใครเนี่ย
ห้อง ครูคอง
ที่เรียนเรียนที่ไหนครับ
เรียนที่โรงเรียนบรรณา วิ
อือหือ
วิทย์
วันนี้เราอยู่บ้านติดโควิด วิดวิดวิด บ๊ายบาย
แต่ว่าไม่ได้เรียนหนังสือแต่ว่าไม่ได้เรียนโรงเรียนแล้ว แต่ว่า งงไปเลย จำชื่อโรงเรียนผิดแล้ว จำชื่อคุณครูผิดทุกคนแล้ว
บ๊ายบาย บ๊ายบาย